จับกุมจักรเขาบายศรีหลังยิงคางานสงกรานต์ วันนี้ที่ สิบเจ็ด เมษายน หกสิบเจ็ด ชลบุรี หลังจากเหตุการณ์ยิงคางานสงกรานต์ที่เกิดขึ้นในเขตหนึ่งของอำเภอสัตหีบทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากและเสียชีวิตอย่างน่าเสียดายศาลจังหวัดพัทยาได้ออกหมายจับนายจักรีชิมคีรีหรือเป็นที่รู้จักอายุ สามสิบแปด ปีในข้อหาต่างๆเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ผู้ต้องหานี้ถูกกล่าวหาในข้อหาเกี่ยวกับการฆ่าผู้อื่น โดยเจตนาการพยายามฆ่าผู้อื่น และการถืออาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวและไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนและการยิงปืนโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยบ่อนไก่ มหก ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีผู้บาดเจ็บจำนวน สี่ คน ซึ่งรวมถึงผู้เสียชีวิตอย่างน่าเสียดายอีกด้วยขณะนี้ตำรวจกำลังดำเนินการสืบสวนเพื่อความปลอดภัยของสังคมและได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ตำรวจยังได้รับการประสานจากผู้ต้องหาเพื่อมอบตัวและตำรวจกำลังดำเนินการในขั้นตอนการจับกุมอย่างระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในพื้นที่